Like that.
หนาวเหลือเกินห้องเนี่ย ใครทับอยู่
พี่บอ
สวย อ่ะเริ่มถ่ายทอดสดแล้ววะ สุดจัด
สุดใจประหลัดบอก อ่ะ ยังไง <laughs> โอ้โหผมเข้ามาบอกว่า คือตอนเนี้ย <laughs> หลายๆคนอ่ะเขาแบบ เป็นห่วงวอกันเยอะ อาบน้ำก่อนเดี๋ยวโต้วาที กล้านะอนาเธอร์บอยกล้ามากนะ ก็คือว่าด้วยความที่แบบบอกว่า พร้อมนางไลท์ใช่ไหมแล้วทีนี้เลยบอกว่าพี่วอป่วยพี่วอไม่ได้ป่วยนะทุกคนพี่วอยังอยู่นี่ ตีดีดไม่มีความป่วยเลยจ้าหายป่วยแล้วเด็กคนนี้ เขายังอยู่ดีฮะ ทำไมแว่นใช่ช่วงสายตาสั้นแล้วช่วงเนี้ย ตีดีดอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะ How you like that <laughs> พอ คิดถึงใช่คิดถึงมาก คิดถึงมากฮะพี่ออตเล็กใช่ พี่พร้อมแกงใช่เอาจริงป่ะทุกคนคือมีแต่คนทัก ดี เอ็ม มาเยอะมากว่าพี่บอเข้าโรงพยาบาลเหรอพี่อ่านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดูไลฟ์สดมาจากของพี่พร้อมอะไรเงี้ยซึ่งพี่วอไม่ได้เป็นอะไรนะครับพี่วอก็คือ ยังอยู่ดีไม่มีอะไรเลย พี่วอคือแข็งแรงขึ้นมากตอนนี้
พูดไปเรื่อยอย่าไปฟัง
เอออย่าไปฟังพี่พร้อมนะฮะพี่วอเขาบอกว่าขอสองนิ้วนะฮะ ตีดีดอยู่ดีฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่วอได้พี่วอเป็นคนแข็งแรงครับแป๊บเดียว
แรงขึ้นฟันเริ่มขึ้นแล้วอีกนิดนึงก็จะเคี้ยวข้าวได้แล้ว
ใช่ไหม
อืมก็คือไม่ต้องกินแล้วนมผงอะไรแป๊บนึงเราจะกินนมนมกล่องได้แล้ว นะครับเดี๋ยว อ่ะหาเรื่องอย่างโดนดิ
<laughs> ฮะฮะ you like that
ดีเจบี
แม่นะ
ก็มาดิวะ
ดีเจบีเหรอ ฝันดีนะทุกคนอดดูเออช่วงนี้คนเริ่มเปิดเทอมแล้วใช่ไหมตั้งใจเรียนกันนะครับสู้ๆตั้งใจเรียนกันนะฮะ
คันหัว
พ่ออยากแกงเต้าไดโนคือแกงเก่งวะจริงไดโนไดโนคือแบบพักก่อน คุณพร้อมคือต้องพักแล้ว แล้วแบบวันนี้แกงฉันไม่ไหวแล้วคือไปคุยงานกับลูกค้าให้นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วแกงฉันแรงมาก Love from Argentina yeah พี่วาจี้เกินร้อยแล้วใช่พี่ยินกลับจากทะเลแล้วค่ะ <laughs> ดี เจ บี เขาบอก ดี เจ บี อีกแล้วอย่าไลฟ์ตอนเรียนนะไม่ไม่ไม่ก็แบบ นานๆทีแหละ พี่เบนซ์เออวันนี้เห็นพี่เบนซ์เมาเหรอบอกว่าพี่หันเป็นคนแบบเฮฮาแต่พี่หันเขาชอบไลฟ์สดแหละอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือแบบนู่นนี่นะ อยากเจอแล้วเอออยากเจอทุกคนเหมือนกัน พี่พร้อมแก พี่อันเป็นดาราท่านหนึ่งเออไม่ละ ไม่จ้า เปิดเทอมอย่าลือย่าไลฟ์ดึกมา เอออาจจะแบบไม่ค่อยแล้วจริงๆคือช่วงนี้ก็งานเยอะมากเกือบทุกวันเลยแหละน่าจะทุกวันเลยก็ว่าได้
คือแม็กมันไม่ต้องปิดเครื่อง
ไม่ว่าจะเป็นยินวอพร้อมเบน
ทำไมอะ
ไม่รู้ทำไมเห็น
โฟก คนอื่นๆก็
ปัดแล้วมันมันปิดเลย
เอ้ยแต่เร็วๆนี้น่าจะแบบ
ไม่กดปิดเครื่อง
มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
พับหน้าจอเลยอ่ะ
อืม
ใช่ใช่มี
ปิดสิก็ต้องปิด
งานร่วมกับ
เดี๋ยวมันเป็นระบบ
บริษัทของจูคอนส์นะฮะ
อืม หรือมันใช้ระบบแบบไอโฟน
ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับบอกเลยว่าสุดปังอลังการแน่นอน
ว้า โอ
พี่อ่านคอกับพี่วอได้ไหมคะนี่ไงจะคอทำไมพี่วอก็อยู่นี่ เขาอยากให้พี่คอ
อ่ะจัดให้
ไม่ต้องอ่ะจริงเหรอ
ล้อเล่นครับ
พี่วอ ทุกคนเดี๋ยวพี่วอบ้าจี้จริงนะล่าสุดอะ พ่อร้องเพลงพอไหมพี่อันเฮ้ยพอนะ
เพราะอะไรถึงร้องปะ
เนื้อเพลงอะเนื้อเพลง
จำไม่ได้วะ
ฉันอะไรนะ
อะไรวะฉันจะไม่ดีก็รู้ แต่คอยไม่ไปได้ไหมจริงๆอะไม่คือ
อ่า ทำไม
เดี๋ยวไม่ต้องอวยผมเยอะหรอกอวยอวยไปก็เขินไงเพราะ ในการที่จะร้องไปอะมันเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมาท่อนหนึ่งได้แล้ว
เอ้ยถือว่ากว่าจะอัดออกมาได้ดีแต่บอลมันเก่งนะ
ใช่คือผม
บอลมันฟังเสียงแบบ
คือผมร้องไปประมาณ หนึ่งร้อยฉบับอะแล้วมันมันจะเลือกมาหนึ่งอันที่ดีที่สุดไงแล้วหลังจากเลือกปุ๊บก็ไปแต่งเสียงอีกฉะนั้นอย่าอวยมากครับเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเขาให้ไปโชว์ในสักงานหนึ่งแล้วมันจะเขินดิไม่เอา
แบบไปออกอีเวนต์แล้วร้องเงี้ยเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องอวยดีแล้วให้มันรอดเป็นเพลงๆอะ
พี่วอลร้องได้ไหมเขาถาม
อะไรอะ
เพลงรู้อะ
ฉันอยู่คนเดียวได้ไหม
เขาถามบอกว่า พี่วอตอนกำกับ เอ็ม วี นี้เป็นไงบ้าง
ฮะ
ยากไหม มันเป็นจริงๆมันเป็น long shot ไหนอธิบายให้เขาฟังหน่อย
ลองเทคไงก็คือถ่ายแล้วแบบมันไม่ต้องคัดไง
อ่ะ long take เออ
เคยดูหนังเรื่องหนึ่งเก้า อะไรวะหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
อ่ะลองอธิบายอธิบาย เอ็ม วี หน่อยคือจริงๆยังไง
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดก็คือถ่ายไปเลยแล้วก็เล่นไปเลยในในคัดเดียวอ่ะ
อืม
ให้มันจบเลยอะ
อืม
ใช่
อืม
ก็ง่ายครับเพราะว่า
จริง
เพราะว่าตั้งกล้องไว้เฉย
ๆเออก็คือมันมันสื่ออารมณ์ยังไงลองลองเล่าให้เขาฟังหน่อย
ๆฮะ
อารมณ์ที่อยากให้ยินทำ
ไม่มันเป็นเออ ก็ ถ้าเกิดเห็นเบื้องหลังมันก็จะเป็นแบบ
อืม
เฮ้ยกดโทรศัพท์ดีกว่าตอนนี้ทำอะไรให้ให้มันครบแบบ
อ่ะ
สามนาทีอะไรเงี้ย
เอออ๋อ
สองนาทีกว่าก็
ก็คือเป็นการสื่ออารมณ์
เดินไป เออใช่ใช่
นั่งนอนเดินต่าง
ไม่อยากได้แค่ปวดอะไรอะ พาราซาร่าก็ได้
ๆน่าจะอยู่ตรงนั้นนะ พี่ออร้องเพลงรู้ไหมให้ฟังหน่อย เพลงรู้อ๋อรู้ให้ฟัง
รู้ไหม รู้ไหม ได้ครับ
<laughs> รู้ไหม มันไม่ใช่รู้ไหมไง
รู้
แต่มันทำไม่ไล่
แต่มันทำไม่ได้
ทุกคนเดี๋ยวฝากอันนี้ด้วยนะ photobook เร็วๆนี้แล้วก็ box set ต่างๆนะครับ
อยากจะทำยังไง ทำอย่างไรฉันก็ทำ
อยากเห็นหน้าลูกชัดๆหรอนี่ไงชัดไหม ตีดีด พี่ว่าผมยาวแล้วใช่ รางวัลผู้กำกับดีเด่นต้องมาแล้วนะ อ่าอ่าเราพูดถึงเรื่องนี้หน่อย <laughs> ไม่พี่ก็ไม่ไม่หรอกคือจริงๆอ่ะว่าจะไม่ได้ไลฟ์แล้วแต่ทีเนี้ย คน ดี เอ็ม มาเยอะมากว่าเอ้ยพี่พอเห็นพี่พร้อมไลฟ์สดแล้วแบบบอกว่าพี่วอเข้าโรงพยาบาลสี่วันแล้วอะไรเงี้ยคือแบบว่าคือพี่พร้อมไปเรื่อยมากแกงเก่งมาก <laughs> พี่พร้อมอาบน้ำครับ พี่พร้อมอาบน้ำฮะ พี่วอหายแล้วครับตอนนี้พี่วอหายดีแล้ว ใช่ พี่วอเขาบอกขอหวยหน่อยเลขอะไรอ่ะ
อย่าไปเล่นเลยครับ ไม่ต้องเล่นนะทุกคนหวย
เอา เอาเร็วเลขอะไรเขาขอ
<laughs> เลขเหรอ เอาเป็น ผมบอกทริคให้ดีไหมว่าถ้าเกิดอยากถูกหวยอ่ะ
อ่ะอ่ะลองลอง
คุณต้องซื้อไอ้นี่ ถูกชัวร์แน่นอน
อ่ะ
ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า อย่างน้อยอ่ะสองตัวเลขท้ายอ่ะ
ยังไงต้องถูก
อืม
มันต้องมีถูก
ไปซื้อนะครับ สักเก้าสิบเก้าใบ
อ่ะเขาขอหวย
ร้อยใบอ่ะ
มันก็ไม่คุ้มเงินมาวะ
ขอหวย
ศูนย์ถึงเก้าเก้าสมมติว่าได้ใบหนึ่งก็คือสองพันปะ แล้วก็ไปตกใบละร้อยก็โอ้โห
ก็ไม่คุ้มอยู่นะ
อย่าไม่ถูกเฉยๆไง
อ๋อแค่ถูกเฉยๆ
ใช่แต่ขาดทุนก็
แต่ขาดทุนไงก็แล้วแต่อ่ะ
ซื้อเป็นแสนได้เป็นร้อยนะครับทุกคนยินดีด้วย
อ่ะบอกเลขบอกเลข
อืม สองสามก็ได้ครับสามสอง
เอาแล้วฮะสำหรับใครที่จะซื้อหวยนะสองสามสามสองเตรียมเลยนะครับพร้อมฟาดไปเลย ฟาดกันเลยนะฮะสองสามสามสอง
ซื้อเลขตัวเดียวมันมันมีถูกเลขตัวเดียวปะ
เลขตัวเดียวไหม
ถูกอะไรก่อนเลขตัวเดียวเนี่ย
เลขตัวเดียวนี่ครูครู
ถูกอะไรก่อน <laughs> ได้ตัว
นี่คุณขายของเล่นป่ะนะเลขตัวเดียว
ตัวละบาทเนี่ย
เอาแล้วนะสองสามสามสองนะ ต้องแล้วนะ สองสามสามเจ้าพ่อมาเองใช่เจ้าพ่อมาเลย อุ๊ย ยี่สิบสามวันเกิดพี่บอหรือเปล่าถึงพูดอ่ะนั่น อ่ะ ยังไง เอาแล้ว สองสามสามสองอ่ะ ไปเรื่อยกันแล้วนะพี่เบนให้สามสองห้า
เฮ้ยก็คล้ายอยู่นะก็ออกมาสามสองใช่ไหมล่ะ
เอ้ยก็คล้ายกันอยู่นะ เออ
เฮ้ยมีความใกล้เคียงอยู่นะ สามสอง
ถ้าสามตัวถ้าเพิ่มเลขอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหสองตัวยังไม่ถูกเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย อีกตัวหนึ่งเหรอหนึ่งแล้วกันครับ
อ่ะสองสามหนึ่ง
ที่จับไม่ให้อะไรนะสิวขึ้นเนาะ
ก็คือไปเรื่อยอยู่นะสองสามหนึ่งก็ไปหมดแล้ว โมเมนต์ โมเมนต์เก่ง <laughs> คืองงอยู่นะ ทุกคนเล่นหวยกันด้วยเหรอ แต่ดูจากการพิมพ์มาคือแบบเล่นกันเยอะอยู่นะ
เออ แต่อย่าไปเล่นเลย เปลืองเงิน
เออ คือทุกคนเล่นหวยกันเยอะมากเลยเหรอ
อืมกระดาษขายฝัน
อ่ะ ได้ยินพ่อสอนปะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเอาสนุกอะ
อืม
เวลาผมซื้อผมจะซื้อกับแบบ ไม่ไม่เคยซื้อเพราะอยากเล่น แต่ซื้อแต่แบบเวลาไปวัดแล้วบางทีเนาะคนเขาขายเขาจะเอาแบบไม่รู้อะลูก
อืม อยู่ๆก็หยิบยื่นมาเลย
ไม่จะเอาแบบลูกเลยที่ไหนที่เขาดูแบบ ไม่โอเคแล้วเขาดูต้องใช้เงินอะเออจะไปซื้อจากตรงนั้นมากกว่า
อืม อืม ก็ดูเป็นแบบว่า
จะจะไม่จะไม่ซื้อแบบอยู่ๆไปแบบเอาวะเลขนี้อะไรเงี้ยจะแบบ
อืมอืมอืม
เอออย่างน้อยเราก็แบบได้ให้ให้เขาอะ ถ้าสมมติว่า
อุ๊ย มีคนเขาพิมพ์มา สองสามหนึ่งแล้วหนึ่งตุลาวันเกิดใคร อ่ะ เชื่อมโยงไปแล้ว <laughs> แกสขำ <laughs> เออ เอ้า ไปเรื่อยอยู่นะ เอาจริงๆ งงอยู่นะ ไปไปมาเออ ยี่สิบสามวันเกิดบอมวันที่หนึ่งวันเกิด วันเกิดยิน อ่ะ คอมเมนต์ดีนี้ดีมาก เอาเงินไปซื้อ box set End of Love ถือว่าทำได้ดีฮะ
เดี๋ยวแจกหนึ่งเซตครับ ผมซื้อให้เองอะไม่ใช่อะไรหรอก
อ่ะเขาจะแจกเหรอ ถ้าถูก
เดี๋ยวผมซื้อให้เอง
อ่า
ส่งชื่อมาทางพี่อ่านได้นะฮะ
เออ เอาละ ขอให้ถูกหวยกันนะ ขอตามลูกๆกลับบ้านนะ โมเมนต์นะโมเมนต์เก่ง ของแบบนี้ไม่ออกจากใจแน่ ใช่ ไปเรื่อย <laughs> ไปเรื่อยไปหมดแล้วอะเอาจริง หนึ่งกรกฎาคมวันเกิดของพี่วอโอ้ย อ่ะอวยพรเลย เอาอวยพรหน่อย
หืม
Happy birthday to you
ครับ อ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีที่เล่นดีๆ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งโปรเจกต์ เดือนหน้า น่าจะมีให้เห็นกัน กับคำกับคำว่า
Sup your hair.
I wanna so far away ปาก
เอาแล้ว จริงๆต้องบอกว่า Stop Your Head I Wanna So Far Away เนี่ยถือว่าเป็น คือเป็น อยากยังอยากจาก spoil อ่ะ เออ บอกแค่ว่าเป็นการรวมตัวของสามหนุ่มละกัน หยิ่นวอพร้อม เธอต้องรอดูนะ ว่าคืออะไร เดือนหน้าน่าจะได้เห็น spoil End of Love อี พี ทิปหน่อยค่ะ เนี่ย เนี่ย แก ไปเรื่อยเลยกันไปหมดแล้วคือ ใครจะแบบ <laughs> เอาจริงใช้ข่าว spoil ทิปอยู่เหรอ
ก็รอวันพฤหัสกันดิ เดี๋ยววันพฤหัส
วันพฤหัสปล่อย teaser ปะ
วันพฤหัสก็ teaser อี พี ทิปไง
ปล่อย teaser อี พี ทิปเหรอ
teaser อี พี ทิป
เป็น อี พี สองหรือว่าใช่ปะ
ไม่ อี พี ทิปสอง
อ๋อ อี พี ทิปสองแล้ววันเสาร์อะ End of Love อี พี ทิปสองเหรอ
อี พี ทิปสองใช่ ปั่นนะ
เธอจะเห็นติดเทรนด์อันดับหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่เลยนะมันสิวขึ้นแล้วมันปวดหูอ่ะ
เธอเธอจะเห็นติดเทรนด์อันดับหนึ่งเหรอ
อันนี้ก็ต้องลุ้นนะว่าจะติดไหม แค่นั้นเองนะครับ
เฮ้ย อ่ะ ซีรีส์เต็มต้องมาแล้วปะ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ยังไง ไปเรื่อยฉันอะไปเรื่อย เอาจริงแบบอยากให้แบบ ออกอีเวนต์หรืออะไรได้แล้วเนาะอยากเจอทุกคนเหมือนกัน เจอแต่แบบในโลกออนไลน์จริงถ้ามูออกอีเวนต์แล้วก็จะแบบ พยายามจะไลน์น้อยลงเพราะได้เจอทุกคนไงแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เจอไงเราก็แบบไปเรื่อยอยู่ จริงต้องวอนผู้จัดนะ วอนผู้จัดซีรีส์เต็มต้องมาแล้วปะ <laughs> ที่มันเป็นใคร ทศกัณฐ์กับพี่เหนือคืนดีกันยังคะอ่ะ ฉันน่ะคือฉันน่ะไปทวิตไปเรื่อย จะตามไปทุกงานเลยค่ะเนาะคิดถึงทุกคนจริงๆ
ก็รอดู อี พี ทิปสามอ่ะ เห็นเห็นว่าจะอยู่ในช่วง
เฮ้ย
อี พี ทิปสาม
หรอเธอรู้ใช่ไหม
ใช่ช่วงทศกัณฐ์กับพี่เหนือใช่ปะล่ะอี
อ่ะ spoil หน่อย อืม
พี ทิปสามไงทุกคน ถัดสัปสัปดาห์หน้าจะเป็นอีกอีกเวนึง
อืม
รอก่อน
มันจะไปเรื่อยๆใช่ไหม
นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ
อืม ไปช้าๆไปช้าๆมาเบเบ้ ไม่ต้องรีบต้องร้อนแล้วช้ามาเลยเด้ กราบผู้จัดค่ะวอนผู้จัดทั่วสากลโลก พี่พร้อมใช่พี่พร้อมน่าจะนอนในห้องน้ำแล้ว เอาจริงว่าค่าไฟฉันน่าจะเอ้ยค่าน้ำอ่ะ ค่าน้ำก็คือแบบ หมื่นหมื่นกว่าบาทแล้วตอนเนี้ยลูกบาทเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยนะอิ๊วแบบ ของน้ำอ่ะ <laughs> เออวันนี้คนดูกันเยอะจัง สองหมื่นหนึ่งพัน
เขาบอกว่าเขาจะต้องไปโรงเรียนดังนั้น
เออจริงๆทุกคนนะเปิดเทอมแล้วนี่นาอ่ะอวยพรด้วยเขาจะเขาเปิดเทอมกันแล้ว
ก็ตั้งใจเรียนนะครับผมเป็นเด็กดีนะครับ สอบได้เกรดดีๆก็ ยินดีด้วยฮะ แต่ว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยไม่สำคัญหรอกครับอยู่เป็นก็พอ
อืม อืม
แค่นั้นแหละ
อืมอ่ะพี่วอเด็กๆเริ่มเปิดเทอมแล้วอวยพรหน่อย
ก็สู้ๆนะครับ ขอให้ เอ่อ ขอให้สู้ๆ
เกรดล่ะอ่านหนังสืออะไรยังไง
ก็ตั้งใจเรียนไว้ก่อนนะครับ ก็อยากให้ นั่นแหละ ตั้งใจเรียนครับ
อ่ะ ทุกคนคือถ้าสมมติว่าทุกคนได้ฟังอันนี้จากพี่วอก็คือแบบน่าจะได้เกรดดีๆแหละ
ใช่ใช่แน่นอน
ทุกคนอย่าลืมนะ ซอฟโยเฮ เดือนหน้าทุกคนต้องได้เห็น บอกเลย อวยพรพี่เบี้ยอ่ะอวยพรคนทำงานด้วย คนไหนที่ทำงาน
ก็ สู้ๆครับ ขอให้ ขอให้ไม่เหนื่อยครับ แล้วก็ แล้วก็กินอิ่มนอนหลับครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานครับผมสำหรับ
เออ อ่ะอวยพรพี่ๆที่ทำงานหน่อย
ก็ตั้งใจทำงานเช่นกันครับ นั่นแหละ ช่วงนี้เป็นช่วงข้าวยากหมากแพงนะครับ
อืม
ก็ นั่นแหละตั้งใจทำงานมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ ก็ถ้าสมมติมีอะไรใหม่ๆก็ลองทำดูกันก็ได้นะ เพื่อเป็นการเติบโตในอนาคต
reference ใหม่อ่ะ
ใช่ เป็นเวย์ใหม่ สู้ๆครับ
อ่า ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูเราด้วย คิดถึงทุกคนมากๆ แต่อย่าลืมซอฟโยเฮของเด็กๆด้วยนะ ฉันเห็นพวกเขาตั้งใจทำกันแบบสุดๆมาก สุดๆมาก มีคนบอก <laughs> เวอร์วอลบอกว่าไม่เหนื่อยครับ สิบล้อชนก็ไม่ตาย <laughs> หนูอาบน้ำแล้วต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปดูด้วย เฮ้ย สุดยอดมาก สุดปังไม่ไหวแล้ว มาแล้ว คุณอนาเธอร์บอย คุณอนาเธอร์บอยมาโผล่หน้านิดนึงหน่อย เขาถามหาว่าคุณจมน้ำหรือเปล่า เขาคิดว่าคุณจมน้ำกัน
อ๋อพอดีผมเล่นเป็ดน้อยเป็ดยางอยู่พอดีพี่อ่านซื้อมา
เป็ดยางในห้องน้ำเหรอ
ใช่เป็นเป็ดยางน้อย
เป็ดยางเนาะ
มียืนยืนเล่นเป็ดยางนะ
ตลกอะเป็ดยาง
ไม่มีอ่าง
อ่ะ อีกรอบหนึ่ง Sop Yo Hey <laughs> I want to so far away ของทั้งสามสามของสามสามคนนะฮะหยินวอพร้อม เร็วๆนี้เดือนหน้าน่าจะได้เห็นกันแล้วทุกคน
So you here wanna flow far away.
อ่า เห็นไหมคุณพร้อมเขาบอกแล้ว บ๊ายบายนะครับ ฝันดีทุกคน